ทุกวินาทีของชีวิตมีคุณค่า ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน Trauma Center โรงพยาบาลราชพฤกษ์
ว้ายมีอุบัติเหตุรถชนกัน
เฮ้ยรีบโทรแจ้งโรงพยาบาลเร็ว
ได้มีเบอร์โรงพยาบาลราชพฤกษ์พอดี
ดีเลยใกล้กับที่เกิดอุบัติเหตุด้วย
สวัสดีค่ะโรงพยาบาลราชพฤกษ์ลดาวันพยาบาลรับสายค่ะ
สวัสดีค่ะ แจ้งอุบัติเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
อาการคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
ศีรษะแตกด้วยค่ะ
ศีรษะแตกนะคะขอทราบสถานที่เกิดเหตุค่ะ
ซอย 18 ถนนมิตรภาพ ใกล้กับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ค่ะ
สถานที่เกิดเหตุเป็นถนนมิตรภาพใกล้กับโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะส่งรถออกไปรับนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมี EMS ออกเหตุนะคะ รับคนไข้ค่ะ
เราพร้อมให้บริการช่วยเหลือ ดูแลผู้ป่วย อุบัติเหตุและฉุกเฉิน ตั้งแต่การให้การพยาบาลเบื้องต้น ณ จุดเกิดเหตุ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย เพื่อรักษาผู้ป่วยให้พ้นขีดอันตรายได้อย่างทันท่วงที โรงพยาบาลราชพฤกษ์ เราพร้อมให้บริการช่วยเหลือ ดูแลผู้ป่วย อุบัติเหตุและฉุกเฉิน ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยทีมแพทย์ พยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ ตั้งแต่การให้การพยาบาลเบื้องต้น ณ จุดเกิดเหตุ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย เพื่อรักษาผู้ป่วยให้พ้นขีดอันตรายได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งให้เกิดความต่อเนื่องของการรักษาพยาบาล รวมถึงการพักฟื้นร่างกายและจิตใจ ให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ทีมผลวันนี้เอ็กซเรย์ปกติดีนะคะ ส่วนแผลที่ศีรษะเย็บแผลให้แล้วแผลโอเคเลย แผลไม่มีปัญหา
ค่ะ
เนาะแผลเป็นน่าจะไม่ค่อยเยอะมากค่ะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปหมอฝากสังเกตอาการตัวเองนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติตามเอกสารนี้อย่างเช่นปวดศีรษะ หรือว่ามีอาการเวียนหัวอ่อนแรง อันนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ราชพฤกษ์ได้ตลอดเลยนะคะ ห้องฉุกเฉินเปิด
ได้
24 ชั่วโมงนะ โทรตามเบอร์นี้ได้เลย
ได้ค่ะ
ค่ะ คุณอิงมีอะไรอยากสอบถามหมอเพิ่มเติมหรือว่ามีเรื่องที่กังวลไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเค วันนี้ปลอดภัยดีไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะหมอ
ค่ะ
เจ็บป่วย อุบัติเหตุ ฉุกเฉิน วางใจให้เราดูแลคุณ ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน Trauma Center โรงพยาบาลราชพฤกษ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราพร้อมจะเข้าใจ และดูแลรักษาด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ โรงพยาบาลราชพฤกษ์